เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับน่าจะเห็นกับตาตัวเองกันอยู่แล้วสำหรับท่านใครอยู่ในครอบครัวของเราก็ต้องบอกว่ามาหมดทุกแผลเขียวทั้งกระดานอย่างแน่นอนครับแล้วก็ตัวเน้นหน้าช่องของเราอย่างโรมาเนียก็มาตามนัดครับต้องบอกว่าตัวเน้นอย่างโรมาเนียนะครับพีระมิดหรือว่าจะเป็นตัววีอย่างอาแจกที่เลื่อนเตะไปบวกกับชนะชุดโครงการสามแล้วก็มากไปกับตัวนั้นครับตัวเน้นสี่ตัวที่ผมวางไว้ในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นรอบหกโมงนะครับรอบหนึ่งทุ่มอย่างทางด้านไทยลีกแล้วก็สองทุ่มแล้วก็ทางด้านสี่ทุ่มครึ่งนะครับมาตามนัดหมดทุกแผลเลยแล้วก็ตลาดสดครับในครอบครัวโอ้โหต้องบอกว่าบวกกันแบบว่าระห่ำระยำใจจริงๆสำหรับวันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลครับวันเอ่ออังคารก็แน่นอนครับวันนี้จะมีทางด้านฟุตบอลถ้วยแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบเพย์ออฟนัดที่สองแต่ว่าวันนี้หน้าช่องของผมครับอยากจะหยิบยกมาพูดไม่ใช่ทางด้านแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าจะเป็นด้านฟุตบอลอังกฤษครับจอห์นสโตนนะครับเพนโทฟี่ครับวันนี้จะเป็นทางด้านทีมลีกทูครับเจอทางด้านทีมลีกวันนะครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างท่านนะเบอร์มิงแฮมครับวันนี้เปิดบ้านพบกันมาเยือนของด้านแบรดฟอร์ดก็ทั้งสองทีมครับถ้าเรารู้จักกันอยู่แล้วก็ต้องว่าเป็นท่านเบอร์มิงแฮมครับที่ค่อนข้างที่จะภาษีดูดีกว่าแล้วก็วันนี้ น้ำหนักครับดูดีกว่าที่หนึ่งช่วงตัวครับหรือว่า หนึ่งจุดสองห้า วันนี้ก็สามารถไปดูได้ที่หน้าสปอนเซอร์ของเราก็วันนี้ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะครับให้เน้นไปทางด้านเบอร์มิงแฮมได้ผมเชื่อว่าหนึ่งเม็ดน่าจะมีแน่รอแค่เม็ดที่สองได้เลยครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับมากกว่าหน้าคลิปนี้สามารถมาเจอมาจอยผมได้ทางเข้าครับอยู่ที่หน้าช่องสมาชิกใหม่ตอนนี้ครับรับเสื้อฟุตบอลนะครับสวยๆเกรด player พร้อมแก้วน้ำเก็บความเย็นรับรองว่าส่งถึงหน้าบ้านท่านอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้น่าขอให้พี่ๆทุกท่านดูบอลแบบมีความสุขร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนแล้วกันก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ